ท้องฟ้าพี่น้อง อย่างสวยอ่ะ ชอบมากครึ่งนี่ครึ่งนี่เป็นสีมืดๆจักหน่อย ดูดิ เหมือนจะมีฝนนะเนาะ <laughs> แต่ครึ่งนี่แบบ อือหือโล่งแจ้งมากพี่น้อง เดินไปทำงานแบบว่า ชื่นฉ่ำแจ่มใส <laughs> รู้สึกแจ่มใสพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เพราะทุกที่เจอแต่ฝนอ่ะต้องเข้าใจนะคะเนาะ เมืองนอกมันเจอแต่ฝนพี่น้องด้วย ว่าทางนี้มันเป็นมืดๆอาจจะสั่นจักหน่อยนะคะค่าน้ำมันวันนี้นะจ๊ะยี่สิบห้าศูนย์ห้า
ความหาเขาแสนดุดเดือดจึง
โอ้โอ้บาย
ฝากฮักเขาสอง จำจากน้องนั้นเหตุงานพอได้สิมาแต่งดอง สองเฮามันหมายเคียงคอยคอยแต่งดองบ่ได้ลืมไง ก่อนจากกันไกล ให้ลืมหัวใจฝากไว้งามชื่อ ออกพรรษา สิตาวคืนอย่าลืมดูแลหัวใจดวงน้อย จากน้องเคียงกาย หัวใจให้ยังเฝ้าคอยโอ้เวลาหัวใจเลื่อนลอยให้น้องรอคอยถึงวันวิวาห์ ให้ขอกันสาเวียนไขแล้วนะสัญญาบ่ลืม คิดฮอดน้องทุกวันคืนสิได้ความชื่นเอาตามสัญญา
อันนี้ก็คือซอสนะคะ ซอสสำเร็จที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะถึงเวลาเราก็เอาไปแค่ไปพัดใส่ผักเท่านั้นนะคะ นี่คือซอสฮอตสปาริกุมพี่น้องมันก็สิรสเผ็ดจักหน่อยนึงเนาะค่ะใครชอบกินเผ็ดก็จะเอาซอสนี้เด้อ อันนี้ก็ชอบสุยพี่น้องก็เหมือนผัดผักบ้านเรานั่นน่ะ ซอสน้ำมันหอยนะคะเนาะ อันนี้ก็เปรี้ยวหวานพี่น้องผัดเปรี้ยวหวานใส่สับปะรด นะคะนี่สับปะรดเป็นชิ้นๆนี่กับพะแนง แกงพะแนงพี่น้อง แกงแดง นี่กับสไตล์นะคะใส่ถั่วดินนะคะ สเต๊ะนะคะสเต๊ะ เหมือนน้ำจิ้มสเต๊ะอะพี่น้อง มีถั่วบด นี่แกงเขียวหวานนะ แกงเขียวหวานจ้า อันนี้ก็เป็นซอสสำเร็จของผัดไทยเนาะพี่น้อง ผัดไทยแล้วก็มีปอเปี๊ยะจ้า ฝีมือหนิงห่อใช่ไหม <laughs> ปอเปี๊ยะแล้วก็จะมีกุ้ง อันนี้กุ้งกุ้งเทมปุระนะคะกุ้งชุบแป้งทอดเนาะนี่ก็ไก่ชุบแป้งทอดพี่น้อง crispy chicken เนาะ สี่ชิ้นหกสิบเก้านะคะกุ้งก็สี่ตัวหกสิบเก้านะ นี่แหละจ้า พี่น้องอันนี้คือแป้ง <laughs> แป้งเคบับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขากลับมาบี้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  เขาปั้นแป้งให้เป็นรูปแบบเหมือนซาลาเปาแบบนี้พี่น้องแล้วเขาก็มาบี้บี้แบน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 เนาะ แล้วนี่ก็เป็นเครื่องเครื่องรีดให้มันแบนแบนพี่น้องให้มันแบนแบน <laughs> แบนแบนเสร็จแล้วเขาก็เอาไปอบในอันนี้นี่ในตู้นี่ในตู้นี่มันจะร้อนพี่น้องเนาะแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นี่ เป็นแผ่นแบบนี้เป็นแผ่นแคบับพี่น้องนี่ ยังอุ่นๆอยู่เลยนี่ กินสดๆแบบตอนเนี้ยหอมหอมแป้งอ่ะพี่น้องมันหอมแต่กินตอนนี้นะกินตอนเขาทำใหม่ๆอ่ะมันอร่อยพี่น้อง อืม อันนี้ก็แคบับพี่น้องจ๋าย่าง ร้อนๆเป็นหมูนะคะเนาะเป็น เป็นหมูย่างนะคะแล้วก็จะมีเครื่องตัด ตีดตีดน่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเนาะ กินกับสลัดแล้วก็เอาแป้งอันที่เมื่อกี้ที่นิ้งถ่ายพันๆนะคะ แล้วก็มี น้ำซอสราดโอ้ยน้ำสลัดราดนะคะเนาะแซ่บๆถ้าเอาหมูอันนี้ไป ไปลาบน่ะ ไปทำน้ำตกนี่อย่างอร่อยพี่น้อง มันดูเสียงมันมันย่อย ย่างไฟฟ้าเด้อจ้ะเด้อ หอมน่ากินมากจ้า